ฮัลโหล ระหว่างรอทุกคนมา สวัสดีค่ะ กินด้วยกันไหม รู้สึกต้องการพลังงานอย่างมาก สวัสดีค่ะ มาแล้วสี่ห้าหกเจ็ดคน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตามที่สัญญา ตอนแรกแบบว่าสารภาพ สารภาพเลยว่า ตอนแรกจะเท เพราะว่ากลับถึงบ้านก็แบบ สามทุ่มแล้วอะแล้วแบบเหนื่อยมากเลยอย่างเงี้ยเลยไปอาบน้ำไปอะไรมาให้เสร็จก่อนนะคะ มีเพื่อนๆบอกว่ารออยู่ก็เลยแบบ โอเคก็ได้อะไรอย่างเงี้ย อร่อย แล้วรอให้มีจำนวนคนประมาณหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเปิดกัน เพราะว่าคือถุงมันใหญ่มากเหมือนกัน คือที่โพสต์ไปมันแบบสามถุงถุงใหญ่ๆใช่ปะแต่ว่าของเมย์จริงๆเนี่ยมันก็คือถุงหนึ่งนะคะ ที่แบบมีหลายๆถุงอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างใหญ่แล้วเราก็มีความท้อใจเบาๆตอนที่ถึงบ้าน เนื่องจากไปแมคโครมาไง ไปขนน้ำขนของเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ มันก็เลยมีความล้า แต่ตอนนี้ชาร์จพลังและ นั่งอาบอาบน้ำนั่งพักอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ มาเปิดไลฟ์กัน หน้าโปมากตอนนี้โปที่สุดฮะ โอเคเนาะ มีแปรงแต่งหน้าด้วยแหละ ไปได้แปรงแต่งหน้ามาด้วย เงียบเหงาไหม เสาร์อาทิตย์ไปไหนมาบ้างไหมคะ เมย์แบบ วันเสาร์เนี่ยถ่ายงานนะ ถ่ายรีวิว ถ่าย ฮาวทู นะคะ เดี๋ยวได้ดูกันภายในอาทิตย์นี้แหละ ยังไม่ได้ตัด เพราะว่ายังมีความเหนื่อยอยู่ <laughs> ก็เลยมีอู้นิดนึงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอาทิตย์นี้น่าจะได้ดูเป็น ฮาวทู แล้วก็แบบเมื่อวานซักผ้า วิถีแม่บ้าน ค่ะ ขอบคุณผิวดีจังขอบคุณค่ะ จริงๆ ถ้ามองใกล้ๆอันนี้แบบส่องให้ดู ตอนนี้เมย์มีประจำเดือนนะ มันก็เลยจะมีสิว ขึ้นมาบ้างนิดหน่อย ตรงเนี้ยใช่เลยสิวฮอร์โมนนะคะ แต่ว่าอย่างอื่นก็คือ ลงสกินแคร์แบบที่เราเคยรีวิวกันไว้ก็แบบมีหลาย step มีหลายมีหลาย step ก็แบบจะมี Pre Essence Essence Serum นะคะ แล้วก็เอ่อ มาสก์หน้า ลงครีม ลง Sleeping Mask จะประมาณนี้นะคะ ตอนไปช็อปรถติดไหมติดติด เพราะเมย์ไปไปไปจอดรถที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ก็ประมาณนึงเหมือนกัน สวัสดีค่ะ มีคนบอกว่ากินก่อนนอนตื่นมาระวังหน้าบวมนะ ตอนนี้ก็บวมแล้วเนี่ย <laughs> นิดนึงขอสองเม็ดได้ไหมอะกินไปแล้วสองเม็ดสัญญาแล้วเก็บแล้ว <laughs> มีเพื่อนช่วยเตือน โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราจะเริ่มแล้ว ก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าของมันก็มีมากมายก่ายกองจริงๆ สำหรับวันนี้ไปแพลตตินัมมากับแม่นะคะ แม่ก็เป็นขาช็อปเหมือนกัน ปกติเนี่ย คือเราจะเดินที่เซ็นทรัลเวิลด์กัน และถ้าช่วงไหนเบื่อๆ แล้วก็แบบ อยากได้เสื้อผ้าแบบราคาไม่แพงเราก็จะไปแพลตตินัมนะคะ ซึ่งจริงๆไซส์เมย์ในแพลตตินัมก็เป็นความก้ำกึ่งระหว่างจะใส่ได้จะใส่ไม่ได้นะ เพราะว่าส่วนใหญ่เสื้อผ้าแพลตตินัมเนี่ยไซส์เล็ก กว่าตัวเมย์เยอะ เพราะเมย์เป็นคนมีเนื้อใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องไปเสี่ยงไปลองกันดูนะคะ ทีนี้ได้มาเยอะมากทีเดียวเลยมีความ พึงพอใจ เริ่มด้วย ต้องบอกก่อนว่าร้านชื่อร้านอะไรจำไม่ได้นะ เพราะว่าเวลาเดินแพลตินัมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนเมย์หรือเปล่า แต่ว่าเวลาเมย์เดินอ่ะ เมย์จะใช้วิธีการไล่ล็อกนะคะ คือเข้าประตูแรกแล้วตรงไปให้สุดทาง เสร็จแล้วก็ยูเทิร์นกลับมา ตรงมาให้สุดทาง แล้วก็อย่างเงี้ย มันจะมีสี่ล็อก สี่แถว มันจะมีสี่แถวอะไรแต่หลายล็อกใช่ป่ะ เฮ้ย งง มันจะมีสี่แถว เมย์ก็จะเดินสุดนู่น แล้วก็วนกลับมาเดินอย่างเงี้ย ซิกแซกอย่างเงี้ย กลับมานะคะ ก็เลยแบบว่าอาจจะจำ detail ไม่ได้ชื่อร้านไม่ได้ต้องขอโทษด้วย อันนี้ก็ต้องไปส่องไปมองกันดูอะ เวลาเมย์เดินเมย์ก็แบบเลิ่กลั่กมาก เพราะเมย์มองเงี้ยซ้ายขวาซ้ายขวาไล่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองไปเล่นกันดู อันนี้มาเป็นไอเดียสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้เสื้อผ้าราคาไม่แพง แล้วก็มีวิธีดูยังไงอะไรอย่างงี้ดีกว่านะจ๊ะ เริ่มด้วย เริ่มด้วย ตัวนี้อันนี้เป็นสเวตเตอร์ สเวตเตอร์ จะมีความเอะอะของถุงนิดนึงนะคะ นี่ อันนี้เป็นร้าน ขายแบบ จำชื่อร้านไม่ได้ แต่ว่าตัวเนี้ยสาม เท่าไหร่วะ ห้าร้อยมั้ง ประมาณห้าร้อยบาท หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ สเวตเตอร์ มันมันใกล้ไปแป๊บหนึ่งนะ ไม่งั้นเมย์จะเลิกลักเลิกลักมาก นี่ เป็นสเวตเตอร์สีชมพูนะคะ ในภาพไม่รู้สีชมพูหรือเปล่า แขนความน่ารักคือจริงมันเป็นสเวตเตอร์ธรรมดาที่มีความเหี่ยว อยู่ตรงนี้คือ มันจะเหมือนเราตัดขาดอะแบบเนี้ย ซึ่งมันเป็นเทรนด์นะคะ ที่กำลังมาเวลาใส่แล้วมันก็จะดูเหมือนมีอะไรแบบปัดปาดตรงนี้นิดนึงนะคะ ขาดขาดประมาณนี้ สีชมพูแบบไม่ใช่ชมพูนี่ไอ้นี่นะ ชมพูหม่นๆนะคะ แล้วก็ตรงแขนนางเย็บเป็นแบบผ้า อย่างเงี้ย เอาไว้ ก็มีความมุ้งมิ้งน่ารักเพิ่มเข้ามาหรือเปล่า อันนี้ใช้ อันนี้ไม่ได้ลองนะ ก็ใช้เซนส์ล้วนๆไม่แน่ใจว่าใช้เขาเรียกอะไรใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าเมย์ว่ามันก็เป็นสเวตเตอร์ที่น่ารักดี มีกิมมิคแบบนี้ นี่นะคะ สองข้างเลย มีแบบพู่ออกมาอย่างนี้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะคับไหม มีสิทธิ์ครับอะบอกเลยจริงๆ ไม่แน่ <laughs> สัมผัสได้ วางพุงตึงตึง นะคะ อันนี้ตัวแรก นี่นะ ราคารู้สึกจะประมาณห้าร้อยแหละ ไม่เกินนะคะ ผ้ามันก็โอเคดี ดูแบบ ไม่ได้เป็นขุย แล้วก็มีน้ำหนักนะ ต่อมา อันนี้ อันนี้รู้สึกจะเป็นชั้นสองนะคะ ไอตัวสีชมพูนี่รู้สึกจะอยู่ชั้นสอง จำได้แค่นี้ส่วนใหญ่จำได้ชั้น แล้วก็ อันนี้อยู่ชั้นสองเหมือนกัน เป็น ร้านที่ขายพวก ขายส่งอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่คือขายแบบเสื้อผ้า เสื้อยืดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาเป็นว่าอยู่ชั้นสอง เพราะว่ามันจะมีซ้ำกันอยู่หลายร้านเหมือนกัน อันเนี้ย ก็เป็น เทรนด์อีกเหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นเสื้อที่มันเป็นเหมือนหนังอ่ะ เป็นเขาเรียกอะไรสกลาดปะ texture มันจะเป็นแบบด้านๆ มีเหมือนขนขนนิดนึงอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเหมือนหนังกลับ ใช่ คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนหนังกลับ ก็คือเป็นแขนกุด ที่มีสตั๊ดมีหมุดอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นสีครีม โดยที่ตัวเนี้ย มันจะเป็นตัวยาวนะคะ นี่ปลายมันจะเป็นแบบนี้ ฟึบ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เมย์ตั้งใจว่าจะใส่เป็นเดรส ยาวลงไป แต่ว่าเมย์เป็นคนไม่ใส่เสื้อแขนกุดออกนอกบ้านใช่ปะเมย์ก็จะมี เอ่อเขาเรียกอะไร แจ็คเก็ตคลุมที่เป็นแบบแจ็คเก็ตใส่กับแจ็คเก็ตสปอร์ตแบบนี้ก็ได้ แต่อันนี้เป็นแบบ เป็นแบบใส่นอนลายธรรมดามากนะคะ ก็ใส่เป็นแจ็คเก็ตที่เป็น bomber jacket ก็ได้ หรือว่าเป็นกิโมโนที่เป็นแบบทรงเหมือนกิโมโนอ่ะที่เขาฮิตกันที่มันเป็นผ้าพลิ้วๆคลุมก็ได้นะคะ ใส่ choker โอ้ เท่นะคะ ประมาณนี้คือที่ชอบเพราะว่ามันเป็นหนังกลับ ซึ่งตัวนี้ตั้งใจว่า <laughs> ถ้าใส่ไม่ได้เราก็จะเอาไปเป็น background ในการถ่ายงานของเรานะคะ เพราะว่ามันเป็นผ้าหนังกลับซึ่งก็สวยดีนะคะ โอเค ตัวนี้รู้สึกจะ สามร้อยยี่สิบประมาณนั้นนะ ซึ่งราคาไม่แพงเท่าไหร่นะคะ ก็เลยซื้อมาสองตัว หยิบให้ดูอีกอันหนึ่ง สีเนื้อนี้นะคะ เพราะว่าสีเนื้อไม่ค่อยมีเวลาเมย์จะเอาเดรสอย่างเงี้ย บางทีเวลาไปใส่ไปงานอะ แล้วก็มีสีเขียว แบบนี้เขียวกากี นะคะ สีของ Bucciime ก็จะมีไม่กี่สีนั่นแหละ สีดำน้ำเงินเขียวขาว นะคะ ตัวนี้ ซึ่ง ก็สวยอีกเหมือนกันนะ ใส่กับรองเท้าผ้าใบก็ได้ ใส่กับบูทก็ได้นะคะ ถ้าใครอยากได้ลุคที่มันดูเท่ๆนะ บางทีเราแบบอาจจะไม่ได้ใส่เครื่องประดับอะไรมากอะแต่ว่าเสื้อผ้าเรามีผ้าเรามันมี texture อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อ่าเขาเรียกอะไรการ match สี เมย์ว่ามันก็โอเคนะคะ มันก็ มันก็เท่ดี แล้วก็เรียบง่ายดี แต่งตัวง่ายดี โอเค อันนี้เป็น ที่อยู่ชั้นสอง ชั้นสองใช่ ต่อมา ก็จะมี อันนี้เป็นร้านชั้นหนึ่งนะคะ อันนี้ร้านเดียวจบเลยอะร้านเดียวแบบได้มาเยอะมากนะคะ ก็ใครถ้าจะไปแพลตินัมลองลองไปดูนะ ก็คือตรงอันนี้เป็นตึกตึกเก่าทั้งหมดเลยนะคะ ตึกใหม่เมย์ไม่ค่อยได้อะไร อันนี้เป็นถุงที่จะพูดถึงเนี่ยเป็นชั้นหนึ่งนะคะ มันจะอยู่ เอ่อสุดทางเดินล็อกที่สอง อืม ใช่ ถ้าเดินจากถ้าเดินจากเอ่อ เซ็นทรัลเวิลด์นะ ก็คือสุดทางเดินสุดฝั่งนู้นเลยนะคะ ล็อกที่สอง ทั้งร้านสามร้อยบาท ซึ่งแบบว่า ไม่แน่ใจว่าปกติขายราคาสามร้อยอย่างนี้อยู่แล้ว หรือว่าเขาบอกว่าลดราคาเหลือสามร้อยบาทนะคะ แต่ว่าผ้ามันดีมากเลยนะคะ นี่ เป็นแบบนี้ เป็นคอเต่าอีกแล้ว นะคะ เป็นเสื้อคอเต่าที่ ผ้ามันจะเป็นแบบ ย่นๆอย่างเงี้ย ซึ่งเนื้อผ้าเขาค่อนข้างดี คือสำหรับใครที่ใส่ เสื้ออะไรเขาเรียกไงอะผ้า texture แบบนี้ ถ้าสมมุติว่ามันไม่ทิ้งตัวพอ ถ้ามันไม่แบบ ไม่ cutting ดีพอ มันก็จะดูไม่ค่อยไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะ ซึ่งอันนี้เมย์ว่ามันโอเค ทุกคนว่าโอเคไหม คือ ชายจะยาวนิดนึงนะคะ นี่ มันจะเป็นทรงนี้ฟึบ อันนี้ใส่เดี่ยวๆเลยก็ได้ ใส่ถ้าใครตัวเล็กๆหน่อยใส่เป็นเดรสยังได้เลยอะ เนี่ย ซึ่งเมย์ชอบมาก เพราะว่ามันยืดๆแล้วมันก็อาจจะกระชับตัวเรานิดนึงนะคะ แน่นอนอาจจะใส่กับกิโมโนที่มันเป็นแบบแจ็คเก็ตนะคะ หรือว่าจะใส่กับ bomber jacket ก็ได้ เนี่ยค่ะ ซึ่งอันนี้สามร้อยบาทนะ จริงๆถูกมาก ถ้าเทียบกับแบบ ไปซื้อซาร่าก็จะได้ feel ประมาณนี้นะคะ ผ้ามันก็ทิ้งดีเนี่ย แล้วก็ข้างหลังเป็นซิป ซึ่งดูดี เดี๋ยวแกะให้ดู เอื้อเอื้อ นี่ เป็นซิปที่ดูดี ไม่ใช่ซิปแบบไก่กานะ เออ นี้ร้านนี้เมย์ชอบมาก มันไม่มีชื่อร้านนะคะ แบบเขาโหวกเวกว่าลดเหลือสามร้อยทั้งร้านนี่ก็พุ่งเข้าไปเลย อยู่ชั้นหนึ่งนะคะ ซึ่งสำหรับตัวนี้ก็มีมา สามสี ใช่ สามร้อยบาท เขาเป็นคนใส่ คือถ้ามั่นใจอ่ะ ก็จะซื้อ ก็จะซื้อไล่สีไปเลย เพราะว่าแพลตตินัมอย่างที่รู้กันนะคะ แบบ เดินไป ครั้งหนึ่งกลับมาซื้อเหมือนเดิมเนี่ยจำไม่ได้แล้วว่าว่าร้านอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นถ้าเมย์ชอบเมย์ก็จะซื้อไปก่อน เพราะราคามันก็ไม่ได้แบบ โหดมากอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูเอาที่เราชัวร์ๆว่าเราได้ใส่ อันนี้เป็นสีดำ สีดำก็เป็นคอเต่าเหมือนกัน ทรงเดียวกันเลย นี่ ประมาณนี้ นะคะ ซึ่งได้ใช้อยู่แล้ว อย่างที่บอกไป บางทีแบบเปลี่ยนเวลาไปงานเปลี่ยนธีม ธีมสีก็เปลี่ยนเสื้อก็แค่นั้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอย่างเงี้ยมันสามารถใส่ไปทำงานได้ใส่ไปออฟฟิศได้สำหรับใครที่ทำงานออฟฟิศ ทรงแบบนี้มันใส่ได้อยู่แล้วเนอะ แล้วก็ใส่เป็นแบบ อะไรอะคาร์ดิแกนใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่จะชอบใส่คาร์ดิแกน แล้วก็มีสี <laughs> ขาว อันนี้ให้ดูเหมือนแบบเหมือนเป็นพนักงานร้านเขาไงไม่รู้เพราะว่าอันนี้คือร้านเดียวได้หลายตัวมาก สีขาวก็สวย นี่ นะคะ สีขาวก็งานคลีนคลีน ประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้มันก็ดูมันเก็บช่วงแขนได้โอเคอะคือบางทีบางบางร้านมันก็จะเว้าฟุบเข้าไปใช่ปะแต่นี้เท่าที่เมย์ดูแล้วเออมันเก็บช่วงรักแร้อะไรอย่างเงี้ยอยู่ในจังหวะที่เราชอบเราแฮปปี้ และชายตรงนี้มันก็จะ เรียกได้ว่าฟรีมากอะคือทรงไหนทรงเนี้ยจะอ้วนจะผอมยังไงใส่ได้อะเนี่ยมันฟรีมันใหญ่กว้างใหญ่ไพศาลมาก ซึ่งเสื้อผ้าแบบนี้นะคะ ถ้าแม่เมย์แม่เมย์ก็จะบ่นว่าใส่แล้วจะไม่รู้ว่าตัวเองจะอ้วนไปถึงเมื่อไหร่นะคะเพราะว่ามันไม่กระชับตัวเท่าไหร่แต่มันก็ใส่สบายดี นี่แต่ approve นาง approve มาแล้วก็ใส่ได้ สีขาว แล้วก็มีสีเทา ใครใครได้ไปแถวนั้นแนะนำให้พุ่งตัวไปร้านนี้จริงๆ อยู่ชั้นหนึ่งนะคะ อยู่ชั้นหนึ่งถ้าหันหน้าเข้าแพลตินัมก็จะอยู่ขวามือสุดล็อกที่สองประมาณนั้น ล็อกที่สองที่สามนี่แหละ น่าจะหาไม่ยาก นี่ ฟุ๊บสีเทา นะคะ โอมากอะ่ะ อ่า ราคานี้ราคาส่งทั้งร้านเลยนะคะ คือแบบว่าเอเอสามสีที่เมย์พูดถึงนี่สี่สีแล้วนะ คือมันแบบ มันขายทั้งร้านสามร้อยบาท ไม่มีราคาส่ง ไม่มีราคาปลีกแล้วอะคือสามารถใส่ซื้อได้เลยนะคะสามร้อย นี่ นี่สีเทา จริงๆมันมี เดี๋ยวเมย์จะกลับไปเอาเดรสที่มันเป็นลายขวางขาวดำอีกอันนึงเป็นเดรสระบายแบบ ใหญ่ๆกับ กับเอ่อ กับเดรสตัวยาวอีกเหมือนกันนะคะ เหลืออีกสองตัว คือรู้สึกว่าวันนี้ เข้าใจไหมจัดไปอย่างเงี้ยเยอะมาก <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าเบรกก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งได้จากร้านนี้เหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นเดรส อันนี้จะเป็นลำลองหน่อย เป็นลำลองหน่อย ตัวเมื่อกี้ใส่ ถ้าตัวเล็กๆใส่เป็นเดรสได้ แต่ถ้าสูงแบบสูงแบบ ไม่สูงมากก็ได้อะสูงประมาณเมร้อยหกสิบขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยเมว่าใส่กางเกงด้วยก็ดีนะคะ หรือหรือเออใส่กางเกงขาสั้นหรือขายาวด้วยก็ดี เพราะว่าแอบสั้นนิดนึงถ้าเป็นเดรสสำหรับคนที่ไม่ได้ตัวเล็กมาก อันนี้เป็นเดรสเต็มๆเลยตัวยาวนะคะ ก็เป็นคอวี แบบนี้ ซึ่งช่วงนี้ประเทศไทยแบบเทรนด์เมว่าเทรนด์เกาหลีกำลังมานะ คือแบบเน้นเสื้อผ้าเรียบๆง่ายๆมินิมอลแล้วก็ลายทางลายขวางลายจุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นลาย ทาง สีขาว ทิ้งตัวผ้าทิ้งมากนี่ ชายจะเป็นแบบ มีความบานๆอย่างนี้ ฟึบ นี่นะคะนี้เป็นตัวยาวเต็มตัวเลยสามร้อยเหมือนกันราคาเดียวกับตัวเมื่อกี้แต่ตัวนี้จะเป็นผ้าแบบสเปนเน็ตอะผ้าแบบยืดๆอย่างนี้ นะคะร้านเดียวกันหมดเลยสี่ห้าหกตัวหลังเนี่ย ถือว่าโอเคและ happy มากนะคะ ก็ สำหรับผ้าสำหรับเสื้อผ้ามีประมาณนี้มีใครมีคำถามอะไรไหมเอ่ย เผื่อเมย์บอกได้ไม่ครบตัวห้าหกตัวห้าหกเจ็ดตัวหลังนี่เป็นแบบร้านเดียวกันหมดเลยนะคะที่ชั้นหนึ่ง เออจะมีแค่ไอตัวที่เป็นผ้าสักหลาดอันนี้นะคะที่มันจะอยู่ชั้นสอง อ่า เมย์จำตำแหน่งร้านไม่ได้จริงๆอ่ะต้องลองไปเดินดูอันนี้จะอยู่ชั้นสองนะคะแล้วก็ตัวสเวตเตอร์นี่ก็อยู่ชั้นสองเหมือนกันแต่อันนี้เมย์ว่าน่าจะเหมาะกับคนตัวเล็กกว่าเมย์นิดนึงนะ เมย์สัมผัสได้ว่ามันน่าจะตึงสำหรับเมย์เดี๋ยวอาจจะส่งให้น้องสาวนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสนนราคารวมๆกันแล้วเนี่ยเมย์ว่ามันก็ไม่เกินน่าจะไม่เกินห้าพัน ใช่ไหมไม่ได้คิดเลขเลยไม่กล้าคิดเลขข้ามไปแล้วกันเรื่องของการคิดเลขนะคะก็ได้มาประมาณนี้นะคะเอามาไว้เดี๋ยว mix and match ให้ดูกันอีกทีนอกเหนือจากนี้ นอกเหนือจากนี้ บ่นอยู่นานตั้งแต่เดือนที่แล้วว่าอยากได้แปรงแล้วก็มีสอยแปรงไปบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะจนถึงล่าสุดนี้ที่ไปแพลตินัมก็อยากได้แปรงเหมือนกันนะคะก็ลองไปดูเอาง่ายๆก็คือเป็นร้านมาจิกร้านมาจิกจะเป็นร้านที่แบบถ้าใครหลายคนติดตามเมย์จะเห็นว่าเมย์จะชอบใช้กระเป๋าเครื่องสำอางที่เวลาแบบเดินทางไปต่างประเทศที่มันจะเอ่อด้านบนมันใสๆแล้วเป็นซิปสีดำอะไรอย่างเงี้ยนะคะเมย์ก็จะมีอุปกรณ์เครื่องสำอางเขาเรียกอะไรจะเป็นจุดเออ แป๊บนึงเริ่มมึนละ จะเป็นร้านที่ขายอุปกรณ์เครื่องสำอางนะคะของช่างแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างนะคะซึ่งเขาก็มีแปรงขายด้วยราคาไม่ได้แพงมากนะคะก็เมย์ไปสอยอันนี้มาป้อม อันนี้หลายคนน่าจะเคยเห็นจากแบรนด์ Artist นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ของเมืองนอก ซึ่งเขาแบบดังเรื่องของแปรงที่หน้าตาเหมือนแปรงสีฟันอย่างนี้มาก แม็กก็มีนะคะ จริงๆเมืองนอกเขาเริ่มทำมาก่อน ทีนี้ว่าในบ้านเราก็มีหลายๆเจ้าที่ทำตามออกมา ซึ่งราคามันก็จะมีหลายราคา สองร้อยห้าสิบ สามร้อย สี่ร้อย เมเจอร์ แปดร้อย ก็มี แปดร้อย ก็มีนะคะ นี่คือแบรนด์ของคนไทยอะนะ ซึ่ง ส่วนตัวแล้วเรารู้สึกว่าอยากลองเฉยๆ ไม่ได้แบบอยากสเปนแบบใช้มันเต็มที่มาก เพราะไม่รู้มันจะเป็นยังไงนะคะ ร้านมาจิกก็มีขาย ซึ่งร้านมาจิกนี่อยู่ชั้นสองนะคะ ที่แพลตินัม แต่ก่อนมันจะอยู่โซนตรงกลาง แต่ว่าตอนนี้รู้สึกมันจะโยมันจะย้ายไปอยู่โซน เดี๋ยวก่อนนะ โซน ล็อกแรก แถวแรก มันจะอยู่โซนหน้าห้าง ชั้นสอง โซนหน้าห้างชั้นสองนะคะ จะไม่ได้เป็นแบบล็อกของแพลตินัมแล้วแหละ มันจะเป็นเหมือนแถบกำแพงอะเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ซึ่งเขาย้ายมาร้านเขาเลยเล็กลงนะคะ หน้าตาก็ เป็นแบบนี้ อันนี้สองร้อยห้าสิบ นะคะ ไซส์นี้จะเป็นไม่ใช่ไซส์เล็กสุดนะ เป็นไซส์ ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ ซึ่งเขาไว้ใช้ในการเกลี่ยรองพื้นนะคะ นี้เมย์เอามาลองเล่นดู แต่เห็นหลายคนที่ใช้อ่ะ มีบางคนก็แบบ ไม่ใช่ของยี่ห้อนี้นะ แต่เหมือนหลุดออกมาทั้งยวง ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เมย์กังวลมาก เพราะว่าตรงนี้มันตื้นนะ ตรงที่ยิงกาวของเขามันตื้น ลักษณะของแปรงประเภทนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเอาไว้ลองเล่นดูก่อนว่าเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเอามาอัปเดตกันยังไม่รู้นะว่าดีหรือเปล่า แต่ราคามันก็ถูกดี สองร้อยกว่าบาทนะคะ แล้วก็ในร้านมาจิกเนี่ย นอกจาก กระเป๋าเครื่องสำอาง แปรงเขาก็จะมีเครื่องสำอางด้วย แต่ว่าเมย์ยังไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะคะ แปรงอีกอันนึงที่เมย์สอยมาก็คือของมาจิก เอ็ม ศูนย์ สาม สอง อันนี้แนะนำ นี่ นะคะ ซึ่งเป็นแปรงแต่งตาที่แบบว่า เป็นทรงที่เมย์ใช้บ่อยๆเวลาใครดู how to นะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นปลายขนสั้นๆ นี่ แต่ว่ามีความฟูนิดหน่อยนะคะ ซึ่งมันสามารถปรับใช้ได้หลายแบบ อ่า ใส่แว่นอยู่อะแป๊บนึงนะ แต่รู้สึกหน้าแปลกๆนิดนึงนะคะ เพราะว่ามองไม่ค่อยเห็น เนี่ยมันก็สามารถลงบริเวณขอบตาตรงนี้ก็ได้ หรือจะปรับไปคัดเบ้าอย่างนี้ก็ได้ หรือถ้าอยากจะมีอีกอันนึงไว้ลงหัวตาก็ได้นะคะ แต่ว่าสีที่ลงหัวตากับสีที่ใช้ในการคัดบ้าคัดขอบด้านนอกเนี่ยแนะนำให้เป็นคนละ เอ่อคนละแปรงกัน เพราะว่าไม่งั้นสีมันจะปนกันนะจ๊ะ ซึ่งอันนี้อันนี้อันนี้แบบร้อยหนึ่งอันนี้ร้อยหนึ่งแปรงอันนี้ร้อยหนึ่งนะคะ ดูแล้วมีแววดีมาก อันนี้ดูดี ใช่ อันนี้ดูดี ดูน่าใช้ แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา เพราะมันก็ค่อนข้างไอ้นี่อยู่เหมือนกัน ตัวนี้นะคะ เอ็ม ศูนย์ สาม สอง นะจ๊ะ แล้วก็อีกอันนึง อันนี้ถูกมากนะคะ มันวางอยู่ในกองอีก section หนึ่งนะคะ ก็คือมันไม่มีชื่อ มันไม่ได้พิมพ์ชื่ออะไรเลยนะคะ อยู่ในร้านมาจิกเนี่ยแหละ สามสิบบาททุกคน สามสิบบาท บ้าไปแล้ว <laughs> นะคะ ก็มันจะเป็นเหมือน stripping brush ที่เป็นแบบแปรงขนสังเคราะห์ที่ปลายมันจะมีสีขาวๆแบบนี้ ถ้าใครเคยเห็นของซิกมาก็มีของแม็กก็มีนะคะ ซึ่งอันนั้นใช้ลงรองพื้น buff รองพื้นให้ทั่วหน้า แต่ตัวนี้มันจะมีขนแปรงที่ยาวหน่อย แล้วก็ไม่ได้แน่นมาก แต่แน่นกว่า stripping brush นิดหนึ่ง นี่ ไซส์ก็แบบ สามสิบบาทใช่ บอกเลย สามสิบบาท แบบเห็นแล้วแบบก็ไม่ต้องคิดมากแล้วป่าวะอะไรอย่างเงี้ย คือแต่ความจริงก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยขนนุ่มเพราะมันเป็นขนสังเคราะห์ ซึ่งแปรงไซส์นี้นะคะ มันจะใหญ่กว่าแปรงที่ใช้ลงหางตานิดนึง ไม่นิดแหละ อ่ะ ประมาณนึง แต่ว่ามันจะไม่ถึง มันจะไม่ถึงแปรงแป้งหรือแปรงแก้ม ซึ่งสิ่งที่เมย์ตั้งใจจะเอามาใช้ก็คือจะใช้ลงไฮไลท์ จะใช้อันนี้มาลงไฮไลท์นะคะ เพราะว่าตัวเนี้ย อ่า มันค่อนเมย์ว่ามันน่าจะจับ pigment ได้ประมาณหนึ่ง แต่ว่าก็ช่วย blend ให้มันดูกลืนได้ มันไม่ได้ถึงขั้นฟุ้งมากเกินไปเนื้อออกปะ ตั้งใจจะเอามาไว้ลงไฮไลท์นะคะ แบบนี้ ยังไม่ได้ล้างแปรงกล้ามาถูหน้าให้ตายเถอะ เอามาลองให้ดูนะ เพราะมันสามารถใช้ตรงไหนได้บ้าง ประมาณนี้แหละ เมย์ว่านะคะ ก็แต่สามสิบบาทเนี้ย คือก็ไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่กับเราไปได้นานแค่ไหน เพราะว่าสัมผัสแค่น้ำหนักของมันก็สัมผัสได้อะตัวนี้มันมีน้ำหนักมากกว่า แต่ตัวนี้มันแอบเบากว่านิดนึง ซึ่งเมย์ไม่แน่ใจว่ากาวเกิลมันยึดกันไว้ยังไงนะคะ หรือว่าทำไมมันถูกขนาดนี้ สามสิบบาท แต่ว่าขนมันก็โอเคทีเดียว ก็เอามาลองเล่นดูถูกมากนะคะ โอเค นี่ สรุปอีกทีนี่ ประมาณนี้นะคะสำหรับแปรงและแต่งหน้าที่ได้มานะคะ ตอนแรกก็จะตำมากกว่านี้ แต่ว่าก็รู้สึกว่าพอแล้วนะคะ เจ็บตัวไปเยอะเหมือนกันนะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเปิดถุงแพลตินัมวันนี้นะคะ ตอนที่เห็นในรูปทุกคนอย่าเพิ่งตกใจสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามา คือในรูปเนี่ยเป็นถุงของแม่กับเมย์รวมกันนะคะ มันก็เลยมีหมดสามถุงใหญ่ๆใช่ไหม แต่เนี้ยคือเมย์มาเปิด part ของเมย์ให้ดูนะคะ ว่าของแม่มันอลังการมากจริงๆ แล้วก็นางคงเอากลับไปแยกย้ายเอ่อซักเรียบร้อยนะคะ วันนี้เอามาในส่วนของเมย์ให้ได้ดูกันนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นไอเดียสำหรับใครที่อยากจะไปช้อปปิ้งช้อปปิ้งที่แพลตินัมนะคะ ตอนนี้เมย์ก็จะช้อปปิ้งอยู่ชั้นหนึ่งกับชั้นสองเป็นหลักนะคะ ก็ชั้นหนึ่งนี่โซนด้านหน้าก็จะได้ของเยอะหน่อยโซนแถวแรกอะแถวที่สองอะไรเงี้ยจะได้ของค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นชั้นสอง โซนกลางๆก็จะเป็นโซนที่เมย์จะได้ของเยอะเหมือนกันนะคะ ก็ลองไปดูส่วนของตึกใหม่นี่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไปอ่ะ รู้สึกว่าเฉยๆนะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งที่ไปประจำก็คือร้านขายแปรงนั่นแหละ มาจิกนะคะ สำหรับใครที่อยากได้แปรงราคาถูกๆนะคะ ก็ลองไปดูที่นี่ได้ ส่วนคุณภาพนี่ก็ต้องวัดกันดูนะ มันก็แล้วแต่คนว่าสำหรับแปรงแต่งหน้าเนี่ยจริงๆเพื่อนๆเห็นเมย์ใช้เนอะ เมย์ใช้ เมย์ใช้หลายแบรนด์มาก ตั้งแต่แพงมากจนถูกมาก สามสิบ บาทเมย์ก็ลองนะคะ ก็ส่วนตัวเมย์ว่ามันก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคน ถ้าใครที่พูดตรงๆว่าใช้ทิ้งๆขว้างๆหน่อยหรือแบบอยากลองอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ไม่มีปัญหานะคะ อย่างอันเนี้ยก็ไปลองดูแปรงแพงๆมันก็อยู่ได้อยู่กับเราได้นานกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หวังว่าจะชอบกันนะคะ ใครอยากดูการใช้ตัวนี้บ้าง เดี๋ยวจะเอามาลองเล่นให้ดูกัน อาจจะใช้ใน how to ไหนสัก how to นะคะ ส่วนแปรงแต่งตาอันนี้เมย์มั่นใจว่าดีแน่นอน มั่นใจรู้สึกได้ เพราะว่าแปรงทรงเนี้ยเวลาซื้อแบบตามตลาดนัดหรือว่าซื้อตามร้านไม่แพงอ่ะ ส่วนใหญ่อ่ะโอเคหมดไม่มีปัญหานะคะ เอาล่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูกันวันนี้ถือว่าเข้ามาดูเยอะเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นเสาร์อาทิตย์เนอะแล้วตอนกลางคืนด้วยนะคะ คิดว่าทุกคนคงอยู่บ้านกันนะจ๊ะ ก็ขอบคุณค่ะ ทุกคนที่มาดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไว้ไลฟ์กันครั้งหน้า ครั้งนี้ต้องขอโทษที่แบบวันเอ่อเมื่อช่วงกลางวันเมย์ไม่ได้อยู่แบบถ่าย Get Ready with me เนอะเพราะว่าเมย์ตื่นเช้ามาก อาร์มทำฟันนะคะ แล้วแบบตื่นไม่ทันก็ละเลงละเลงละเลงแล้วออกเลยก็เลยไม่ได้มีอ่า Get Ready with me วันนี้ให้ดูนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันไลฟ์หน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม How to ใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวอาทิตย์นี้จะลงนะคะ บ๊ายบาย